ตอนนี้เราอยู่ที่สาธุเจริญยนต์นะครับ สี่แยกสาธุประดิษฐ์ท่าน้ำ เป็นตัวแทนจำหน่ายของ Honda นะครับ มีหลากหลายรุ่นมากเลยนะครับ แต่วันนี้เราจะพา มาชมกับ CBR 150R ปี 2021 ครับ รุ่นใหม่ล่าสุด สี ตัวนี้จะเป็นสี tricolor นะ tricolor แดงน้ำเงินขาวนะครับ สีสวยมากนะครับตัวนี้ มิติตัวรถก็สวย เดี๋ยวเรามาเริ่มดูที่ด้านหน้าก่อนนะครับ ครับด้านหน้าก็จะ หน้าตา เพียวๆโฉบเฉี่ยวเลยนะครับตัวนี้ ดูด้านหน้านะครับ ตัวนี้ ไฟหน้าเป็นระบบเป็น2ชั้นนะครับ double layer นะครับ2ชั้น ก็จะมี เป็นด้านบนจะเป็นไฟ daytime นะครับด้านล่างก็จะเป็นไฟ ต่ำไฟใหญ่แล้วก็ไฟสูงนะครับ ดูในรูปว่าสวยแล้วครับมาดูตัวจริงครับสวยสวยมากนะครับหน้าตานี่ ดุดันเอาการเลยครับโฉบเฉี่ยวมากครับ เราดูมา เลื่อนลงมาล่างๆนิดนึงครับด้านในจะมองเห็นหม้อน้ำอยู่แต่ว่าอาจจะมืดไปหน่อยนึงนะ เดี๋ยว เราเลื่อนลงมาด้านล่างนิดนึง มาดูที่ วงล้อแล้วก็ระบบเบรกนะครับ ครับ CBR รุ่นใหม่ครับมาพร้อมกับ โช้คแบบหัวกลับสีทองสวยเลยนะครับ ของโชว่า ครับตัวนี้ก็จะเป็น ดิสเบรกขนาด ใหญ่แบบ เป็นแบบเวฟนะครับ เป็นลายหยักๆอย่างนี้ พร้อมด้วยนี่ครับ เป็นเซ็นเซอร์ ABS นะครับตัวนี้จะมาระบบ ABS ด้วย ส่วนปั๊มเบรกก็นี่ครับเป็นของนิชชินนะครับ2 pot เนี่ย ครับยางที่ให้มานะครับ เป็นยาง IRC นะครับ RX01F ขนาดนะครับ 100/80-17 นะครับ ตัวนี้ ไปเลย นะแผงหม้อน้ำด้านในนะครับ โช้คอัพสวยงามมากขนาด 37 มิลลิเมตรครับของโชว่า เดี๋ยวค่อยดูด้านบนนะ ดูด้านข้างของด้านหน้านะครับจะเป็นแบบนี้ เฉียวๆเรียวๆเลยนะครับโฉบเฉี่ยวมากนะครับ ตรงนี้จะเป็นช่องดักอากาศด้วยนิดหน่อย เป็นช่องรูดักอากาศเข้าไป ดู ด้านข้างนิดนึงนะครับ ฟูลแฟริ่งเต็มเลยนะครับสวยเลย นะครับ เมื่อกี้ที่ช่องลมเข้ามานะครับก็จะผ่านมา ออกตรงนี้ออกช่องตรงนี้ครับน่า คล้ายๆวินเลตเลยนะครับ ระบายลมออกมาด้านนี้ ตัวรุ่นใหม่นะครับตัวนี้จะ ฝาครอบเครื่องจะเป็นสีดำ รุ่นก่อนหน้านี้ก็จะเป็นสีทองนะครับ โครงเฟรมก็ใช้โครงเดิมนะครับ เป็นเหล็กกลมแบบถัก ตอนนี้ก็จะเป็น ท่อไอเสีย ยกสูงนิดนึง ดูแล้วใบใหญ่กว่าเดิมนะครับตัวนี้ท่อเนี้ย ใหญ่กว่ารุ่นก่อน นี่ เบรก ปั๊มเบรกอยู่นี่นะครับ สวิงอาร์มก็จะน่าจะเป็นตัวเดิมนะครับสวิงอาร์มหลัง สวิงอาร์มด้านหลังก็จะเป็นตัวเดิมนะครับ ส่วนโช้ค ด้านหลังก็เป็นโช้คเดี่ยว ไม่แน่ใจว่ารุ่นอะไรนะครับ ไม่สามารถปรับค่า preload ได้ด้วยเป็นแบบ fix เลยนะครับตัวนี้ เดี๋ยว ไล่มาด้านหลังนิดนึง จน มาถึงล้อหลังนะครับล้อหลังก็จะเป็นลักษณะนี้ ล้อหลังก็ ขอบ17นะครับ ยาง IRC RX 01R ขนาด 130/70 ขอบ17นะครับตัวนี้ ครับดิสเบรกหลังเป็นแบบ เวฟเหมือนกันนะครับ มี ซ้อร่องของ ABS สำหรับเซ็นเซอร์ด้วยนะครับ ABS หน้าหลังรุ่นนี้ ให้การเบรกที่มั่นใจนะครับ ไว้ใจได้เลยครับ ตัวนี้ สวิงอาร์มหลังก็จะเป็นเหล็กกล่อง สี่เหลี่ยมนะครับ ก็ ลักษณะน่าจะคล้ายๆรุ่นเดิม ก็ดู ใช้งานได้นะครับ ท่อไอเสียก็ขนาด ดูแล้วก็สวยนะ เดิมๆก็สวยนะครับเนี่ย ข้างในมี ไส้แล้วก็มีการเจาะ เพื่อที่ให้มีระบบการซับเสียงให้เสียงทุ้มดียิ่งขึ้นด้วยนะ จะมีครอบกันร้อนด้วยนะครับที่นี่ตรงนี้ ท่อแล้วก็ครอบกันร้อนสำหรับ คนขับขี่และคนซ้อนจะได้ไม่โดน ตรงนี้เวลาเอาเท้าลงนะ นี่สามารถ ตรงนี้เป็นข้อต่อชุดหลังนะ ข้อต่อ ข้อชุดหลังสามารถถอดได้ เข้ามาหน่อยหนึ่งก็จะเป็นบอมลักษณะบอมนะบอมแล้วก็มี โอ้ยบอมขนาดใหญ่พอสมควรเสียงอาจจะทุ้มๆนิดนึง ดูด้านล่างนะ ระบบ โช้คหลังนี่ก็จะเป็น กระเดื่องนะ จะเป็นกระเดื่องทดแรง อีกแบบหนึ่ง นะครับ ด้านหลัง น้ำมันเบรกนะครับ หม้อพักน้ำมันเบรก ส่วน ถังน้ำมันนะครับก็จะลู่มาอย่างนี้นะครับ ขนาดใหญ่เลย ในสเปคเดี๋ยวไปดูสเปคอีกทีหนึ่งน่าจะ12 ลิตร สวยครับตัวนี้ กำลังดีเลยครับ ขาน่าจะเข้าตรงนี้ได้พอดีเลย เบาะเป็นแบบ2ตอนแยกนะครับ สวย ออกแบบมาสวยเลยคล้ายๆกับ250เลย คล้ายๆกันนะครับ อันนี้จะเป็นช่องนิดนึงไม่รู้ช่องอะไร ช่องดีไซน์ให้ดูสวยงามนะครับไม่มีอะไรนะ เป็นช่องเฉยๆ ดูไฟหลังครับโอ้โห ชอบมากเลยไฟท้ายนี่สองชั้นครับ ตรงนี้จะเป็นพลาสติกแข็งนะที่ยึด ทะเบียนแล้วก็ไฟเลี้ยวด้านหลัง แข็งแรงครับตรงนี้แข็งแรงดี ตัวนี้จะมีกันโคลนกันดีดนะครับให้ด้วย ขาพักเท้าด้านหลังก็จะเป็นอลูมิเนียมนะครับ อย่างดีเลยสวยแล้วก็น้ำหนัก เบาแล้วก็ โอ้คลิปสวยเลย ดูมาตรฐานมากดูดีเลยอ่ะ พัฒนาขึ้นเยอะเลยนะครับเดี๋ยวนะ ดิสเด็กนิดชินด้านหลังก็จะเป็น แบบ พอร์ตเดียวนะครับ ลูกสูบเดียว ด้านหลังโล่งๆเลยครับ สายแต่งนี่ก็โห ทำท้ายสั้นนี่สวยเลย ไม่มีอะไรมาบังเลยครับเรียบมาเลย ตัวเครื่องน่าจะเป็นเครื่องเดียวกันนะเครื่อง รุ่นเดิมแต่ฝาครอบเป็นแบบสีดำ อาจจะมีการจูน อัตราเร่ง อะไรพวกนี้นิดๆหน่อยๆนะครับเพื่อให้ มี แรงบิดที่กระชับขึ้นนะครับ ขับขี่ได้ เร้าใจยิ่งขึ้นนะครับการจูนของเครื่องยนต์ใหม่เนี่ย ดูรายละเอียดด้านใน ตัวนี้ก็จะเป็นโล่งๆนะครับเป็นระบายอากาศธรรมดา ตัวนี้จะเต็ม หม้อ พักน้ำนะครับสำหรับเติมน้ำระบายความร้อน สวยนะครับสวยกระทัดรัดนะ ไม่ใหญ่ไม่เล็กพอดีเลยกำลังดีครับ มาดูด้านนี้ครับตัวนี้ก็จะเป็น กระจก มองข้าง แบบพับได้นะตัวนี้ สามารถพับได้ ปรับนิดนึง ชิวสวยเหมือนกันนะเนี่ยแบบมาสวยนะ เป็นรูปตัวยูนิดนึง ตัวนี้ไฟ LED รอบคันนะครับไฟเลี้ยวก็ LED เดี๋ยวเรามาดูด้านนี้ ด้านนี้ก็จะเหมือนกันนะมีช่องลมเข้าแล้วก็ช่องลมออกเป็นคล้ายๆวิลเลตตรงนี้เลย สวย นี่เขียนว่าอะไร Honda Racing Thailand นะครับสติกเกอร์ตรงนี้ ดูรุ่นชัดๆคือ CBR 150R นะครับ ตัวนี้ ยังไม่ได้ใส่แบตนะก็ นี่ครับ ด้านหน้าก็จะเป็นประมาณนี้ครับ จอแสดงผลเป็นแบบดิจิตอลนะครับ ส่วนกุญแจก็จะเป็นกุญแจแบบ มีล็อก ก็เปิดล็อกเสียบด้านในนะครับ นี่ครับจุดเด่นอีกตัว จุดไฮไลท์อีกจุดหนึ่งก็คือตัวโช้คนะครับตัวนี้เป็นของโชว่า ขนาด 37 มิลลิเมตรนะครับ แต่ไม่มีตัวปรับ compression หรืออะไรเลยนะครับก็ เป็นแบบ เดี๋ยวนะ มันน่าจะเป็นคนละรุ่นกับตัว 250 นะครับตัวนี้แต่ว่า ถ้าเซ็ตน้ำมันมาน่าจะโอเคละ แผงคอก็แบบนี้นะครับ สวยงามแข็งแรงดีครับมือจับ ทรงสปอร์ต อาจจะไม่ได้จับ ใต้แผงคอนะนี่จับบนแผงคอ ก็ทำให้ขี่ได้ง่ายขึ้นไม่ปวดหลังมากนะครับ เดี๋ยวไล่มานี่โลโก้ของ Honda ตรงนี้ นี่จะเป็น พลาสติก ครอบถัง ฝาปิดก็สวยงามนะครับ ดูแล้วลงตัวนี่ละ เรียบนะครับไม่มีนูนไม่มีอะไร สวย ครับเรื่อยมา แล้วก็ พิเศษของ ตัวรุ่นใหม่นี้นะครับก็จะเป็น ตัว Assist Slipper Clutch นะครับ มีมาให้ด้วย ก็คือในการ เชนเกียร์จากเกียร์สูงลงมาเกียร์ต่ำเนี่ย ป้องกันล้อล็อกนี่ก็คือจะมีระบบ ป้องกันล้อล็อกให้ด้วยนะครับ Slipper Clutch ตัวนี้ เหมือนกัน โอ้ ออกแบบมาสวยเลยครับตัวนี้ ส่วนโซ่ก็ มันก็ คงไม่ต้องก้มไปดูมากนะครับก็ธรรมดาครับ ไม่แน่ใจว่าสเปคเท่าไหร่ โซ่นะโซ่สเตอร์ อ๋อ เจอแล้วสเตอร์หลังขนาด45ฟันนะครับเนี่ย สวยเลย ออกแบบมาสวยมาก มาดูประกับแฮนด์ด้านซ้ายก็จะมีไฟพาร์ทด้วย ไฟสูงไฟต่ำมีแตรบนแล้วก็ไฟเลี้ยว นี้ ส่วนด้านขวาก็มีสตาร์ทอย่างเดียวนะครับไม่มี off run ปั๊มน้ำมันเบรก ครับตัวนี้ก็จะ ดู ท่านั่งนะครับ นั่งเราก็จะประมาณนี้เลย ไม่หมอบจนเกินไปนะครับก็มือก็ถึงพอดีนะ พอดีเลย จะหมอบก็ได้ ตรงนี้ โอ้โห ก็ขี่ลักษณะก็ใช้งานทั่วไปได้คล่องตัวนะตัวนี้ ก็ประมาณนี้นะครับ167ข้อขาก็4พอดี ไม่สูงไม่เตี้ยนะพอดีเลย
กลับไปแล้ว
มุมมองถ้านั่งขับก็โอเคละ ดูลักษณะก็จะคือ มันก็จะตกนิดนึงนะ ทรงสปอร์ตอ่ะ มันก็จะตกลงมาหน่อยหนึ่งแต่ว่าไม่ตกมากแล้วก็ไม่ชันมากนะ ก็พอขี่ได้ ถ้าคนเคยขี่ก็จะ จริงๆผมก็ไม่เคยขี่รถทรงสปอร์ตนะก็ คิดว่าน่าจะไม่ยากเท่าไหร่ โหเสียดายหน้าจอจริงๆหน้าจอก็เดี๋ยวดูคลิป ของเดี๋ยวใส่ ภาพมาแทนก็แล้วกันนะหน้าจอตรงนี้ จริงนะผมเคยเห็นตัว ก่อนหน้านี้นะครับ ปี หลายปีละ ตรงเนี้ย คันก่อนนู้นนะโหไม่ดีเลยตรงนี้ทำมาดีมากตรงนี้นะ พลาสติกกันลมเข้าด้านเนี้ย ทำดีมากๆเลยครับเนี่ยแข็งแรง ไม่กระพือแน่นอนครับเวลาลมเข้ามาเนี่ย ก็คือเขาทำ ทางลมออกด้วยเป็น ด้านนี้ ลมน่าจะมาจากด้านหน้านะครับแล้วก็ไหลลงมานี่ แล้วก็มาเป่าขาเราเนี่ยให้รู้สึกว่าเย็น นะมีลมเย็นเข้ามาอะไรเงี้ยแล้วก็อาจจะมี ไม่รู้ว่าสามารถกดเป็นกด ด้านหน้าของรถลงได้หรือเปล่าตรงวิงเลตตรงนี้นะ